นายสนับหรือนัทหยงสตา ถูกตำรวจภูธรกันตัง จังหวัดตรัง จับกุมตัวได้หลังหลบหนีคดีฆ่านายหมัน หรือเขียวกรอด เกาะสมัน ในพื้นที่ตำบลกันตังใต้ อำเภอกันตัง เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นข่าวดัง เนื่องจากนายสนับก่อคดีฆ่าด้วยการใช้อาวุธมีดคว้านท้อง จนสภาพศพเป็นที่น่าสยดสยอง ก่อนจะนำศพไปทิ้งในทะเลตรัง ก่อนจะหลบหนีไป คดีนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ได้สั่งการให้ตั้งชุดไล่ล่าออกจับกุมผู้ต้องหารายนี้ให้ได้ จนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ก็สามารถจับกุมตัวนายสนับได้ที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคตรัง ขณะเดินทางมาทำธุรกิจส่วนตัว จึงแจ้งหมายศาลให้ทราบ และทำการจับกุมมาดำเนินคดีต่อไป เบื้องต้นนายสนับยังคงให้การปฏิเสธ และขอให้การในชั้นศาล ซึ่งพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติกรรมก่อเหตุที่โหดเหี้ยม หากได้รับการประกันตัว หวั่นจะไปข่มขู่พยาน และอาจมีพฤติกรรมหลบหนีอีก